ติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ประชาชนผ่านทางรายการอปมชคุยข่าวจังหวัดสิงห์บุรีได้ที่สถานีวิทยุอินบุรีเรดิโอ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม Mhz รายการอปมชคุยข่าวเช้าวันนี้ครับขอบคุณข่าวสารดีๆจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสิงห์บุรีกันด้วยนะครับ ข่าวแรกวันนี้เริ่มกันที่ ในหลวงพระราชินีครับทอดพระเนตรนะการแสดงโขนนะฮะมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพครับนะรอบปฐมทัศน์นะฮะตอนสัตยาภารีนะฮะสืบสานพระราชปณิธานพระพันปีหลวงครับ เมื่อวันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมานะฮะเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบสามนาทีครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพเรื่องรามเกียรติ์ตอนสัต สัตยาภารีนะฮะซึ่งจัดขึ้นเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงให้ทรงส่งเสริมและก็สนับสนุนการแสดงโขนเพื่อสืบทอดธำรงนาฏศิลป์อันทรงคุณค่าของชาติให้คงอยู่คู่สังคมไทยสืบไปโดยมีคณะกรรมการมูลนิธิเฝ้ารับเสด็จณหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย การครั้งนี้ การนี้เมื่อเสด็จนะเข้าหอประชุมใหญ่พระราชทานพระบรมราโชวาทให้นายทวพันธ์นะฮะ ผู้แสดงนะฮะ เข้าเฝ้านะฮะ และก็ทูลเกล้าถวายสูจิบัตรนะฮะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และ เด็กชายและพีสิทธิ์นะฮะผู้แสดง นะเข้าเฝ้า ทูลเกล้านะถวายสูติบัตรแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สำหรับการแสดงโขนนะฮะมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพนะตอนสัตยาภารีนะฮะจับตอน ตั้งแต่ทศกัณฐ์นะครับแปลงกายเป็นปูยักษ์นะฮะหมายทำลายพิธีโสกันนะฮะองคกุมารนะแต่พาลีผู้ที่ได้พรจากพระอิศวรปราบได้นะต่อมาเกิดเหตุการณ์ทรพีบุตรนะฮะทรพาองโอหังนะไม่กตัญญูจนถูกพาลีฆ่าตายในถ้ำนะแล้วก็ทำให้พาลีกับสุครีพนะน้องชายเข้าใจผิดแตกกันนะสุครีพจึงไป พึ่งพระรามนะแล้วก็ร่วมกันต่อสู้จนพาลีต้องยอม ต้องยอมมรณภาพนะฮะโดยฝากฝังบ้านเมืองไว้กับพระรามครับเรื่องราวดำเนินต่อด้วย ในส่วนของทศกัณฐ์นะฮะให้นางมน มนโทหุงข้าวน้ำทิพย์ชุบชีวิตพลยักษ์นะฮะโอ้โหเรื่องราว ต้องไปหาดูนะครับนี่ และก็ครั้งนี้ครับการแสดงโขนครับมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพครับเรื่องรามเกียรติ์นะตอนสัตยาภารีนะจะจัดแสดงขึ้นในวันที่หกพฤศจิกายนถึง แปดธันวาคมนะครับนะฮะที่หอประชุมใหญ่ศูนย์ วัฒนธรรมแห่งประเทศนะฮะบัตรราคา สองพัน ครับ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย และหกร้อยบาทครับรอบนักเรียนราคาสองร้อยบาทครับจำหน่ายบัตรแล้ววันนี้นะฮะที่ไทยทิกเกอร์เมเจอร์นะฮะโทร ศูนย์ สอง สอง หก สอง สาม สี่ ห้า หก ครับนี่ก็ใครสนใจก็ นะพาลูกๆหลานๆช่วงนี้เปิดเทอมแล้วนะฮะ พาไปเที่ยวไปชมได้นะครับ ไปดูข่าวต่อไปกันดีกว่าครับนี่อ่ะ ข่าวในส่วนของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสิงห์บุรีนะครับการวางแผนเดินทาง <laughs> นี่นะ ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการเบี่ยงการจราจรครับ บริเวณแยกไกลแยกศาลหลักเมืองนะฮะ ถึงไกรสรราชสีห์ครับสำนักงานก่อสร้างสะพานครับนะกรมทางหลวงจะดำเนินการโครง จะดำเนินการนะโครงการก่อสร้างสะพานทางหลวงหมายเลขสามหนึ่งหนึ่งนะครับ สายแยกศาลหลักเมืองนะฮะถึงแยกไกรสรราชสีห์ครับตั้งแต่กิโลเมตรที่สามสิบเอ็ดบวกสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดถึงกิโลเมตรที่สามสิบสามบวกสามร้อยนะฮะเพื่อพัฒนาคุณภาพถนนให้มีความสะดวกปลอดภัยและก็รองรับการจราจรในอนาคตครับ จึงมีความจำเป็นนะฮะต้องการต้องเบี่ยงการจราจรเป็นบางส่วนครับตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับนี่ โดยนะฮะจะมีการจัดการจราจรดังนี้ครับปิดสัญญาณไฟจราจรนะฮะทางแยกไกรสรราชสีห์ครับปรับเป็นรูปแบบวงเวียนนะฮะแล้วก็ปิดสะพานบางระจันฝั่งซ้ายขาเข้าเมืองสิงห์บุรีครับเบี่ยงการเบี่ยงการจราจรขึ้นนะฮะไปใช้สะพานบางระจันฝั่งขวาครับโดยจัดนะฮะการจราจรบนสะพานเป็นสองแบบช่องนะฮะจราจรวิ่งสวนทางครับการเบี่ยงจราจรนะช่วย ทางลงสะพานครับตัดเข้าเกาะกลางนะฮะเพื่อใช้ฝั่งซ้ายก่อนถึงแยกขุนสันนะครับกรมทางหลวงขอความร่วมมือผู้ใช้เส้นทางทุกๆท่านนะฮะโดยเฉพาะที่ผู้ที่เดินทางมาจากสายเอเชียนะฮะ หรือว่าทางหลวงหมายเลขสามสิบสองนะฮะ สำหรับผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนสิงห์บุรีและก็ประชาชนครับที่เดินทางเข้าออกตัวอำเภอเมืองสิงห์บุรีโปรดเลี่ยง เส้นทางนะฮะพื้นที่การก่อสร้างครับเปลี่ยนเส้นทางไปใช้ทางหลวงชนบทนะฮะหมายเลขสหสามศูนย์สองหกผ่านสะพานอนุสรณ์นะร้อยปีสิงห์บุรีครับหลวงพ่อแปรหลวงพ่อแพรได้นะครับเพื่อความสะดวกและก็ปลอดภัยในการเดินทางเข้าออกตัวเมืองสิงห์บุรีนะฮะ วันนี้เปิดเทอมเป็นวันแรกด้วยไงอ่ะ คึกคืนคึกคืน <laughs> ใช่ไหม คึกคืนเหรอเฮ้ยรถติดแต่เช้าใช่ไหมอ่ะ มาดูสภาพอากาศกันดีกว่าครับรายงานสภาพอากาศประจำวันที่สามพฤศจิกายนครับ ประเทศไทยมีฝนตกหนักในบางแห่งครับโดยเฉพาะจังหวัดตากกำแพงเพชรนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีนครปฐมและเพชรบุรีนะฮะส่วนทางภาคเหนือตอนบนครับแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าครับขอให้เกษตรกรเตรียมตัวการอ่าและเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรรวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพครับเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและก็เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝน ตกนะรวมถึงระวังอันตรายจากฝนตกหนักด้วยนะฮะซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ในบางพื้นที่เนื่องจากนะครับร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านทางภาคกลางภาคตะวันออกตอนบนและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในขณะที่นะฮะบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนนะฮะปกคลุมประเทศไทยตอนบนครับสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันนะฮะตอนบนมีกำลังปานกลางครับคลื่นมีความสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ และก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองครับคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรครับสำหรับอ่าวไทยนะฮะทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงหนึ่งเมตรนะครับอืม วันนี้ภาคกลางของเรา ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบนะครับนี่ส่วนมากก็จะตกที่นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครและก็สมุทรสงครามนะฮะ หลังจากสภาพอากาศฝนไปแล้วนะครับ เราก็มาติดตามในส่วนของทางด้านน้ำกันบ้างดีกว่าครับ <laughs> น้ำณตอนนี้ที่สถานีวัด ซี สอง นะฮะ อำเภอเมืองนครสวรรค์มีปริมาณน้ำไหลผ่านเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ณตอนนี้ครับ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที สองพันห้าร้อย นะฮะ สิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ แล้วก็นะฮะ ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาณตอนนี้ครับ มีการปรับการระบายน้ำอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ สองพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และก็มีประกาศแจ้งเตือนมาว่าจะมีการปรับระบายน้ำเพิ่มขึ้นเช้านี้ครับ เป็น สองพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เอ๊ะ ผมเห็นข่าวก่อนใช่ไหมเนี่ย <laughs> ผมเห็นข่าวก่อนใช่ไหมเนี่ยนะฮะ มีแนวโน้มฝนตกเพิ่มขึ้นนะช่วงนี้นะครับ อ่า ประจำวันที่ สาม พฤศจิกายนครับ คนละครึ่งไปถึงไหนกันแล้วครับ คนละครึ่งนะฮะ หมดหรือยัง <laughs> ยังนะ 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 ยังอ่ะ <laughs> อ่ะ ช่วงนี้ที่บริเวณวัดสำโรงนะฮะ เขาก็มีงานครับ มีงาน อ่า แวะไปเที่ยวไปชมไปดูกันได้นะครับ นี่ฮะ มีร้านค้ามาวางขายของกันในช่วงของเทศกาลลอยกระทงนะครับ นี่ ปีนี้ก็ทางในส่วนของออ บอตอก็ประดับประดาไฟเฟยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็เชิญผู้ท่องเที่ยวแวะมาเที่ยวกันได้ครับ อืม มีข่าวอะไรอีกไหมเนี่ย หมดแล้วเนาะ อ๋อ นะฮะ เอ่อ คนละครึ่งนะฮะ คนละครึ่งพลัส คนละครึ่ง พลัส นะฮะ เปิดให้ร้านค้าผูกกับ เอ่อ แพลตฟอร์มนะฮะ Food Delivery ครับ เริ่มใช้ เจ็ด พฤศจิกายนนะฮะ ช่วงเวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะฮะ ไปดูรายละเอียดในส่วนของโครงการคนละครึ่ง พลัส นะฮะ เปิดให้ร้านค้าประเภทกิจการร้านค้า และก็เครื่องดื่มที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส นะฮะ สามารถผูกกับแพลตฟอร์มของ Food Delivery ได้นะฮะ โดยสามารถลงทะเบียนนะฮะ วันที่สามนะฮะพฤศจิกายนครับตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาครับโดยร้านค้าครับเลือกนะในส่วนของ Food Delivery ได้หนึ่งแพลตฟอร์มเท่านั้นนะครับนะสำหรับประชาชนสามารถสั่งซื้ออาหารและก็เครื่องดื่มผ่านแพลตฟอร์ม Food Delivery ได้นะตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายนครับถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมครับตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับนอกจากนี้ครับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าครับกระทรวงพาณิชย์ยังได้จัดมหกรรมลดราคาสินค้าครั้งใหญ่ครับรวมพลังห้างท้องถิ่นลดยิ่งใหญ่ไทยช่วยไทยนะฮะตั้งแต่ วันนี้ครับถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนครับทั้งสินค้าอุปโภคบริโภคผลิตภัณฑ์ความงามอาหารสัตว์และก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับลดราคาสูงสุดนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศนะโดยมีผู้ประกอบการห้างร้านนะฮะค้าส่งค้าปลีกท้องถิ่นนะเข้าร่วมกว่า หนึ่งร้อยหนึ่ง รายนะฮะแปดร้อย สาขาทั่วประเทศครับประชาชนสามารถเลือกซื้อสินค้าคุณภาพในราคาถูกเพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้นะที่ห้างค้าส่งค้าปลีก ที่เข้าร่วมมหกรรมนะใกล้บ้านของท่านครับโดยสามารถใช้สิทธิ์นะร่วมกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนละครึ่ง plus ครับผู้สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน หนึ่งห้าเจ็ดสอง หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ นะครับนะเปิดให้ร้านค้าผูกกับแพลตฟอร์ม Delivery แล้วก็พาณิชย์จังหวัดนะพาณิชย์นะฮะจัดงานรวมพลัง ห้างท้องถิ่นลดยิ่งใหญ่ไทยช่วยไทยนะฮะของกระทรวงการคลังแล้วก็กระทรวงพาณิชย์นะครับก็ ฝากบอกต่อๆด้วยนะจ๊ะ ไปดูอีกหนึ่งข่าวอีกหนึ่งข่าวนะกรมประชาสัมพันธ์ขอเชิญเที่ยวงานสืบสานวัฒนธรรมไทย ร่วมใจลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับระหว่างวันที่ สาม ถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายนครับร่วมสืบสานรักษาต่อยอดขนบธรรมเนียมประเพณีไทยครับและก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้ พระผู้ทรงเป็นองค์อัคร อัคราภิรักษ์ศิลปินนะฮะผู้ปกป้องแล้วก็ ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมให้งดงามยั่งยืนครับ สามถึงห้า พฤศจิกายนนะครับช่วงเวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาณกรมประชาสัมพันธ์ซอยอารีสัมพันธ์กรุงเทพนะฮะไฮไลท์ก็คือชวนแต่งกายนะผ้าไทยทั้งครอบครัวร่วมลอยกระทงครับนะจำหน่ายสินค้าคุณภาพกว่า สองร้อย ร้านค้าสินค้าโอท็อปและก็ราคาธงฟ้านะครับเพลิดเพลินกับวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์นะฮะลอยกระทงใส่ใจสิ่งแวดล้อม เล่นบ้านลมรถรางและก็เครื่องเล่นสำหรับเด็กครับมาร่วมทำให้เทศกาลลอยกระทง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเทศกาลแห่งความปลอดภัยกับงานสืบสานวัฒนธรรมร่วมใจ กับงานสืบสานวัฒนธรรมไทยร่วมใจลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กรมประชาสัมพันธ์ครับ จบข่าวการรายงานนะฮะ ขอบคุณข่าวสารข้อมูลดีๆนะฮะจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสิงห์บุรีด้วย อืม อืม เมื่อกี้เหลือบไปเห็น <laughs> พายุเหรอ <laughs> เหลือบไปเห็นพายุหนึ่งลูก เดี๋ยวคงโดนประเทศฟิลิปปินส์ดักไว้แหละ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากัน ขอบคุณข่าวสารดีๆจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสิงห์บุรีด้วยนะครับ กับรายการอปมชคุยข่าวเช้าวันนี้ ติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ประชาชนผ่านทางรายการอปมชคุยข่าวจังหวัดสิงห์บุรีได้ที่สถานีวิทยุอินบุรีเรดิโอ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม Mhz